สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้าละครพอดแคสต์
ครับสำหรับ episode เนี่ยนะครับถือว่าเป็น episode สุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะกล่าวถึงละครไทยในยุค Pride for All นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นในช่วงของปี 2555 เป็นต้นมานะครับ ก็จนถึงปัจจุบันเลย โดยที่อุตสาหกรรมละครโทรทัศน์เนี่ยได้ก้าวเข้าสู่ยุค Pride for All แล้วครับ อย่างเต็มรูปแบบโดยที่การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีการสื่อสาร อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สมาร์ทโฟน และการเกิดขึ้นของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับ เช่น YouTube Netflix Viu แล้วก็ Line TV นะครับทำให้พฤติกรรมการรับชมของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยจากที่เมื่อก่อนนะครับเป็นแค่สื่อกระแสเดียวผ่านหน้าจอนะครับดิจิทัลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีวิวัฒนาการไปเรื่อยผู้ชมเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอเวลาฉายของละครหลังข่าวอีกต่อไปแล้ว แต่เราสามารถเลือกดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลยส่งผลให้ละครไทยเนี่ยต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วทั้งด้านของรูปแบบแล้วก็เนื้อหาเพื่อรักษาฐานคนดูที่หลากหลาย แล้วก็มีทางเลือกในการดูมากยิ่งขึ้นครับ
ซึ่งการแข่งขันนะคะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าถึงซีรีส์ทั้งเกาหลี จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ตะวันตกที่มีมาตรฐานการผลิตเนี่ยสูงมากๆ ละครไทยนะคะจึงต้องยกระดับทั้งคุณภาพภาพ เสียง แล้วก็บทนะคะให้เทียบเท่ากับสากล งานสร้างนะคะจึงเน้นไปที่การถ่ายแบบภาพยนตร์มากกว่า แล้วก็เทคนิคตัดต่อที่ทันสมัย แล้วก็จำนวนตอนที่สั้นแล้วก็กระชับนะคะ เพื่อตอบโจทย์ผู้ชมในยุคใหม่ที่ต้องการเรื่องราวกระชับแล้วก็รวดเร็ว การเกิดขึ้นของโซเชียลมีเดียนะคะ อย่าง X แล้วก็ Facebook นะคะ ยิ่งทำให้ผู้ชมเนี่ยมีบทบาทมากขึ้น
อืม
เสียงตอบรับของแฟนๆ นะคะ ผ่านแฮชแท็กต่างๆ ผ่านรีวิวออนไลน์นะคะ สามารถกำหนดทิศทางของละครไทยได้แบบแทบจะทันทีเลย
ครับในด้านของเนื้อหานะครับละครในยุค Pride for All นะครับแสดงความหลากหลายมากกว่าที่เคยมีทั้งแนวของสืบสวนระทึกขวัญแฟนตาซีแล้วก็โรแมนติกคอมเมดี้ครับโดยประเด็นทางสังคมร่วมสมัยเช่นความเหลื่อมล้ำการเมืองการคอร์รัปชันสิ่งแวดล้อมไปจนถึงประเด็นเพศสภาพแล้วก็ LGBTQ+ ครับโดยได้รับการนำเสนออย่างจริงจังแล้วก็เปิดเผยโดยที่ตัวละครเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดเพียงกรอบของคนดีแล้วก็คนเลวแบบเดิมครับความซับซ้อนเป็นมนุษย์ที่มีมิติแล้วก็เหตุผลในทุกการกระทำครับ นอกจากนี้เนี่ยบทบาทของผู้หญิงก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน โดยที่นางเอกของยุคนี้มักเป็นผู้หญิงที่ทำงานที่กล้าตัดสินใจแล้วก็กำหนดชีวิตด้วยตัวเองครับสอดคล้องกับภาพจริงของสังคมไทยในส่วนใหญ่ในปัจจุบันนั่นเองครับ
โอเคค่ะ ละครเด่นที่เป็นตัวแทนของยุคนี้นะคะ ก็มีหลายเรื่องมากๆเลยค่ะ และเรื่องที่เราจะหยิบมาพูดในวันนี้นะคะ ก็คือเพราะเราคู่กันนั่นเอง เป็นซีรีส์วายไทยแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ ที่สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้กระแสของซีรีส์วายของไทยเนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วเอเชียเลย เป็นซีรีส์แนวมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เล่าเรื่องความรักหลอกๆกลายเป็นรักจริงนะคะ ของสารวัตรกับไทยด้วยบรรยากาศที่สดใส เพลงเพราะแล้วก็เคมีของนักแสดงเนี่ยทำให้กลายเป็นหนึ่งในซีรีส์วายไทยที่ทำให้กระแส BL ของไทยเนี่ย ดังในระดับเอเชียเลยแล้วก็สามารถยกระดับ ซีรีส์ไทยได้ดีมากๆเลยนะคะอีกหนึ่งอย่างที่เป็นกระแสจากเรื่องนี้นะคะก็คือเพลงของวงสครับค่ะจากหลายๆฉากหลายๆซีนนะคะก็ได้หยิบเพลงของสครับเนี่ยมาเป็นตัวกลางในการสื่อสารทางด้านความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ผ่านเนื้อเพลงนะคะอีกฉากที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือฉากที่สารวัตรพูดกับท้ายว่า มองกูขนาดเนี้ยเดี๋ยวกูก็จูบให้ล้มเลยซึ่งเป็นฉากที่เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงมากๆทั้งหมดนี้นะคะสะท้อนความสามารถในการสร้างสรรค์แล้วก็การเปิดรับซีรีส์ละครไทยแนวใหม่ๆของไทยที่ผู้ผลิตไทยผลิตออกมานะคะแล้วก็ ยังสะท้อนว่าสังคมเนี่ยเปิดรับคนรักเพศเดียวกันมากขึ้น
อ่าละครเรื่องถัดมานะครับเรียกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยในยุคนี้ก็คือละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเองครับเป็นละครที่ผสมผสานประวัติศาสตร์ไทยกับโรแมนติกคอมเมดี้จนเกิดเป็นกระแสอเจ้า
อ่า
fever อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ
อืม
โดยที่ละครย้อนยุคโรแมนติกเนี่ยที่เล่าเรื่องการข้ามเวลาของหญิงสาวยุคใหม่สู่ยุคอยุธยานะครับถ่ายทอดทั้งความรักความฮาแล้วก็ประวัติศาสตร์ของไทยนั่นเองครับโดยตัวละครหลักก็คือเกศสุรางค์นักโบราณคดียุคปัจจุบันที่ประสบอุบัติเหตุ และวิญญาณนะครับได้ย้อนเวลากลับไปเข้าสิงร่างแม่หญิงการะเกดสาวสวยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับเรื่องราวนะครับสอดแทรกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์เช่นการค้าขายกับต่างชาติและการเมืองในราชสำนักการถ่ายทอดวัฒนธรรมทั้งอาหารการแต่งกายและก็ประเพณีไทยโบราณครับส่วนคนไทยเนี่ยหันมาสนใจประวัติศาสตร์และก็การแต่งกายแบบชุดไทยมากขึ้นเรียกได้ว่าเรตติ้งสูงมากจนเป็นละครแห่งชาติกันเลยครับ
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ว่าจะชุดไทยอาหารไทย culture ต่างๆที่ปรากฏในละครเนี่ยถือว่าสามารถดึงดูดความสนใจของผู้คนในขณะนั้นได้มากเลยทีเดียวครับ
ต้อง
โดยมันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมคนไทยเนี่ยแห่ไปใส่ชุดไทยในเที่ยวเมืองเก่าที่อยุธยากันมากแล้วก็ ในเรื่องนะครับมีหลายฉากที่ฮิตทั้งกระแสในฉากของการทำอาหารฉากสำคัญทางประวัติศาสตร์หรือแม้กระทั่งฉากด่าของพระเอกนั่นเองครับหรือฉากที่แม่การะเกดตบบ่าวไพ่ทีเดียวนะครับก็เป็นถือว่าเป็นฉากที่ตาตึงมากๆครับ
เออ เออ ต้อง โอเคค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือฮอร์โมนวัยวาวุ่นนั่นเอง ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เด็ก Gen Z พูดได้ว่าเด็ก Gen Z ก็โตมากับเรื่องนี้เหมือนกัน
ถูก
ฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะเล่าเรื่องชีวิตของวัยรุ่นไทยได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็สมจริงทั้งเรื่องความรักเพศสัมพันธ์การเรียนการกดดันจากครอบครัวความรุนแรงในครอบครัวความแตกต่างทางเพศการใช้สารเสพติดหรือแม้แต่การแสดงออกจุดยืนหรือปัญหาสังคมต่างๆนะคะซึ่งในช่วงแรกๆของยุคนี้ไม่ค่อยมีซีรีส์หรือละครเรื่องไหนเนี่ยกล้าหยิบประเด็นต่างๆเนี่ยมาทำ
อืม
ซึ่งฮอร์โมนนะคะก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกๆที่กล้าหยิบมาทำแล้วเขาก็ทำออกมาถึง3ซีซั่นเลยนะคะ
เป็นการแสดงให้เห็นเนอะว่ารับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆเลย
ต้อง แล้วก็เป็นผลงานสำคัญที่เปลี่ยนแปลงแปลงโฉมซีรีส์วัยรุ่นไทยที่ทำให้ทันสมัยแล้วก็เปิดกว้างต่อประเด็นที่อ่อนไหวมากขึ้นถ้าเทียบกับ สมัยนี้ก็จะเป็นเรื่องเด็ก Gen Z ใช่ไหมคะที่กล้าหยิบประเด็นของเด็กสมัยนี้มาพูด
อ่าที่
แล้วก็อีกหนึ่งซีนนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือซีนนี้ค่ะ
แบบฝึกหัดที่ครูเพิ่งจะแจกพวกเธอไป ครูต้องการให้เธอแปลประโยคสั้นๆจำนวน 50 ประโยค ครูจะแปลข้อหนึ่งเป็นตัวอย่าง จดให้ทัน ถ้าพวกเธออยากมีงานทำน้อยลงหนึ่งข้อ Richard went on the job interview because the company said they would be able to offer him a good position. But during the interview, he realized there is not much opportunity. The manager was just full of hot air. ริชาร์ดไปสัมภาษณ์งาน เพราะบริษัทบอกว่าจะสามารถเสนอตำแหน่งดีๆให้กับเขาได้ แต่ระหว่างสัมภาษณ์งาน เขารู้ตัวว่ามีโอกาสไม่มากนัก ผู้จัดการ full of hot air ผู้จัดการเป็นพวกโมโหร้าย
ขออนุญาตค่ะ
มีอะไรนางสาวเจน ลุกขึ้นพูด
หนูว่าครูแปลผิดอะค่ะ
ฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมา 20 ปี เธอเนี่ยยังเกิดมาไม่นานเท่านั้นเลย อย่าคิดว่าเรียนเมืองนอกมาแล้วจะมาทำฉลาดกว่าคนที่นี่
หนูไม่ได้บอกว่าตัวเองฉลาดค่ะ หนูแค่บอกว่าครูแปลผิด ถ้าครูแปลผิดแล้วปล่อยไปแบบเนี้ย คนอื่นก็ต้องจำแบบผิดๆสิคะ
ในการแปลประโยคจะต้องพิจารณาจากบริบท Hot air ในที่นี้หมายถึงการโมโหร้าย
หนู search แล้วค่ะ full of hot air เป็นสำนวน แปลว่า talking nonsense ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ปัญหาอันใหญ่หลวงของเธอก็คือเรื่องกิริยามารยาทถ้าจะไม่มีสัมมาคารวะแบบนี้ เธอก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก กลับเมืองนอกคอกนาของเธอไปเถอะ นั่งลงคุยอะไรกันทำงานไป
โอเคค่ะจากซีนนี้นะคะก็แสดงให้เห็นว่าเด็กที่จะต้องการแสดงจุดยืนโดยการทวงถามครูว่าแปลผิดหรือเปล่าการออกความเห็นในห้องเรียนนะคะทำให้ครูเนี่ยไม่พอใจแล้วก็โมโหซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สะท้อนสังคมจริงๆที่เด็กไทยจะต้องเจอ
อ่า ครับโดยสรุปเลยนะครับก็คือละครในยุค Pride for All เนี่ยเป็นมากกว่าสื่อบันเทิง หากแต่เป็นเวทีในการนำวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปออกสู่สายตาสากลนะครับกลายเป็นไทยซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญในการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็รากวัฒนธรรมท้องถิ่นทำให้ละครไทยนะครับสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างภาคภูมินั่นเองครับ
และเป็นยุคที่สามารถหยิบประเด็นการเมือง การคอร์รัปชัน ประเด็นสังคม แล้วก็ประเด็นเพศสภาพแล้วก็ LGBTQ+ นะคะ มานำเสนอได้เพราะสังคมเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้น และยังคงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวของสังคมไทยในโลกไร้พรมแดนอย่างทรงพลัง
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ episode สุดท้ายของพวกเรานะครับ ก็พวกเราเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนเนี่ยจะสนุกกับคอนเทนต์ที่พวกเราได้นำมาทำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ